สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach เทพมรณะกับ ThipZester นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ Global เหมือนเดิมเนาะก็จะมาพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเผื่อใครอยากจะหาตัวละครนะคะ สุ่มตัวละครที่อยากได้เนาะแล้วความสัมพันธ์ตัวนั้นน่ะมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้จะมาพูด 5 ตัวละครก่อนก็แล้วกันนะคะ ถ้าผลตอบรับในคลิปนี้ดีนะคะ ก็จะทำเพิ่มเติมเรื่อยๆเนาะไปเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันนะคะ ตัวแรกเนี่ยจะเรียงจากตรงนี้เลยนะคะ ไม่เรียงจากที่จะเข้าตู้ในเซิร์ฟไทยเนาะ เพราะว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ จะเรียงจากตรงนี้เลยนะคะ เรียงไปเรื่อยๆเนาะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนนะคะ ตัวแรกก็คือฮาริเบลนะคะฮาริเบลนะ ความสัมพันธ์ของมันก็คือ โทชิโร่ร่าง2นะคะ หรือโทชิโร่ UR นั่นเองนะคะ ก็คือโทชิโร่4ดาวเนาะ แล้วก็ตัวของฮาริเบลเองนะคะ จะบวก HP 15% นั่นเองนะคะ ต้องทำให้ครบตามเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขของเขาก็คือ4ดาวนะทุกคน ถ้าเราสุ่มหาโทชิโร่2ดาวหรือ3ดาวมาเนี่ย ความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะ ต้องครบ4ดาวนั่นเองเนาะ มาอันที่2นะคะ อันที่2จะบวก Attack 15% นะคะ ก็คือโทชิโร่ร่าง2นะคะ4ดาว แล้วก็ริสะ4ดาว แล้วก็ฮิโยรินะคะ4ดาวเนาะ แล้วก็ตัวของฮาริเบลเองนะคะ ก็จะเพิ่ม Attack อีก 15% นะ ส่วนอันที่3จะเป็นไอเซนนะคะ ไอเซนร่างใส่แว่นเนาะ ก็4ดาวเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวของฮาริเบลเองเนาะ จะบวก Attack อีก 15% นั่นเองนะคะ ทุกคนนะ อย่าลืมนะคะว่าดาวต้องครบตามเงื่อนไขด้วยเนาะ ถ้าดาวไม่ครบเนี่ย เราก็ไม่สามารถเปิดใช้งานความสัมพันธ์ตรงนี้ได้นะ ตัวที่2กันเลยนะคะ จะมีอุนคิโอร่าร่างขาวดำนะคะ4ดาวนะ แล้วก็อิจิโกะฮอลโล4ดาวนะคะ แล้วก็ตัวของอุนคิโอร่าเองนะคะ ก็บวก HP อีก 15% เนาะ สำหรับอันที่2ก็จะเป็นอูริวนะคะ3ดาว โอริฮิเมะ2ดาว แล้วก็อิจิโกะฮอลโล4ดาว แล้วก็ตัวของมันเองอีกบวก HP 15% นั่นเองนะคะ อันที่3ก็จะเป็นอุนคิโอร่าร่างขาวดำนะคะ4ดาวเนาะ แล้วก็ตัวของอุนคิโอร่าร่างลำแสงตรงนี้นะคะ ก็4ดาวเหมือนกันนะ ก็บวก Attack 15% นั่นเองนะคะทุกคนเนาะ มาถึงตัวที่3นะคะ ตัวที่3เนี่ยก็จะใช้เป็นโอริฮิเมะ2ดาวนะคะ แล้วก็มีอิจิโกะฮอลโลนะ4ดาวนะคะ แล้วก็กิมจอตัวของมันเองนั่นแหละนะคะ4ดาวนั่นเอง บวก Attack 15% นะ แล้วก็อันที่2จะเป็นอิจิโกะฮอลโล4ดาวนะคะ แล้วก็นอยโทล่า SSR นะ4ดาวนะ แล้วก็ตัวของมันเองบวก Attack อีก 15% เนาะ ก็ถ้าได้ความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ครบทั้ง2อันเนี่ย ก็จะบวก Attack 30% เลยทีเดียวนะคะ สำหรับอันที่ 3 ก็จะเป็นบวก HP 15% นะคะ ก็คืออุนคิโอรานะคะ 4 ดาว แล้วก็อิจิโกะฮอนโล4 ดาว แล้วก็ตัวของมันเองอีกเนาะ4 ดาวนั่นเองบวกเป็น HP 15% นะคะ สำหรับตัวที่ 4 นะคะ ตัวที่ 4 ก็คืออิจิโกะฮอนโลนะ อิจิโกะฮอนโลก็จะใช้เป็นอุนคิโอราร่างขาวดำนะคะ 4 ดาวเนาะแล้วก็ อุนคิโอราร่างลำแสงนะคะ4 ดาว แล้วก็อิจิโกะฮอนโล4 ดาวนั่นเองนะคะ บวก Attack 15%นะ สำหรับอันที่ 2 ก็จะเป็นอิจิโกะธรรมดานะคะ 3 ดาวอิจิโกะฮอนโล4 ดาว แล้วก็อิจิโกะ ร่างที่มีโซ่พันแขนนะคะ 4 ดาวนั่นเองนะคะ บวก Attack 15%เนาะ สำหรับอันที่ 3 จะเป็นอูริวนะคะอูริว3 ดาวนะคะโอริฮิเมะนะคะโอริฮิเมะ SR 2 ดาวเนาะ แล้วก็มีอุนคิโอรา4 ดาวนะคะอิจิโกะฮอนโลก็คือตัวของมันเองนั่นแหละนะคะ HP บวก HP อีก 15%นะ สำหรับตัวสุดท้ายนะคะก็คือเนลนั่นเองเนาะ เนลเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ใช้ความสัมพันธ์ก็คือ บวก Attack 15%ก็จะใช้ เนลนะคะเนลร่างเด็กนะคะร่าง SR เนาะ3 ดาวนะคะ แล้วก็เนลร่าง SSR 4 ดาวนะคะ แล้วก็ตัวของมันเองด้วยนะ ระดับ UR นี่แหละนะคะ เป็นเพิ่ม Attack 15%นั่นเองนะคะสำหรับอันที่ 2 ก็จะเป็น อิจิโกะฮอนโลนะคะ 4 ดาว แล้วก็เนลตัวของมันเองนั่นแหละนะ Attack 15%นะคะ เพิ่ม Attack อีก 15%เนาะ สำหรับอันที่ 3 เนี่ยก็จะใช้เป็นซาเอลอพอลโลนะคะ 4 ดาวเนาะแล้วก็นอยโทรานะคะ SSR 4 ดาวนะคะ แล้วก็ตัวของเนลเองตัวของมันเองนี่แหละนะคะ ก็จะ 4 ดาวเนาะจะเพิ่ม HP อีก 15%นั่นเองนะคะ ก็ อย่าลืมนะคะทำให้ครบเงื่อนไขเนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือดาวต้องครบตามนี้นะ ก็อันไหนที่เป็น4ดาวก็หาให้ครบ4ดาวนะคะ มันถึงจะเปิดความสัมพันธ์ตรงนี้ได้นะคะ ถ้าเราหาตัวตรงนี้เนี่ยเงื่อนไขก็คือแบบอย่างเช่น อิจิโกะฮอนโลนะคะ ตรงนี้อันที่2เนาะอิจิโกะฮอนโลเนี่ย จะต้องใช้4ดาว เราหามา2ดาวหรือ3ดาวเนี่ย มันก็ไม่สามารถเปิดใช้งานตรงนี้ได้นะ ไม่สามารถเปิด ใช้ Attack อีก 15% ได้นั่นเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะ 5 ตัวระดับ UR นะคะ เรื่องของความสัมพันธ์เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้กันเยอะๆนะคะ แล้วอยากให้มี EP ที่ 2 ต่อไปเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ จะได้ทำให้เนาะ ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ